โอเคอยู่กับMahjongWay ภาค2กันนะฮะทุกคนวันนี้ก็ อีกแล้วนะครับผมตามสไตล์แอดแคร์เอแคร์อะไรก็ได้เรียกไปเถอะไอตาสองสีผมกลับมาแล้วนะฮะ ทุน500กับMahjongWay 2ก็จัดไปไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง bet 5 บาทนี่แหละที่เราคุ้นเคยกันนะไป วันนี้ขอเถอะอย่ากินกันนะอย่ากินกันเลย โบ๊ะไป ขอแบบไหลๆแบบคุ้มๆหน่อยสักวันเถอะวะ ติดลบมาหลายวันละนี่แหละเกมที่จะพลิกฟื้นชีวิตของเรานะ ไปโอเค286 บาทได้เรื่องอยู่ ไม่ถึงกับแย่ ได้เรื่องอยู่ เฮ้ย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 มาดิ เขา free spin เร็วแบบนี้ก็แจ่มแมะแจ่มโมะแจ่มแมวไปเลยฮะ แจ่มที่สุดแจ่มมากๆไปต่อ ไปต่อ เอาอย่าบอกว่าเข้ามาแล้วไม่ไหล อย่าบอกแล้วว่าเข้ามาไม่ไหล โบะ โบบะโบบะโบบะหน่อยโอเค โบบะหน่อย750ไป โบบะหน่อยโบบะหน่อยอย่างนี้แหละโบบะหน่อยโบบะหน่อยอุ้ย ชอบจังเลยแบบเนี้ยชอบจังเลยเชียเฮ้ย ชอบจังเลยเชียโบบะแบบเนี้ย เอาดิ เปิดมา976 บาทครับจังหวะนี้เลย6รอบนะอุ้ย นี่แหละเกมพลิกฟื้นชีวิตของผมนะจากที่ไปติดลบมาตั้งหลายวันแล้ววันนี้มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วทุกคน กลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว โบ๊ะบะ โบ๊ะบะหาย หาย เฮ้ย มันใช่ไหมล่ะมารอบเดียวเองเหรอ มารอบเดียวเองเหรอมาหลายรอบเลยสิ มาหลายๆรอบเลยสิมาแล้วไหลมาแล้วไหลมาแล้ว ลงมาลงมาอีกโอเคไม่เป็นไรฮะเฮ้ย เกินคุ้มอยู่นะ bet 5ได้มา1,000ก็ถือว่า200เท่านะทำเป็นเล่นไหม200เท่าอะทำเป็นเล่นไหม เฮ้ยมาว่ะ1,100 1,900 1,200 bet 10ไปเลยครับจังหวะนี้ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะ รอเข้า free game อย่างเดียวเกมนี้มันเข้า free game ง่ายอยู่แล้วMahjongWay มันเจ้าพ่อเข้า free game อยู่แล้วเข้า free game 1ทีเท่ากับรวยอ่ะพูดเลยสำหรับMahjongWay ที่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำเป็นเล่นไปแตกนอกก็มาเรื่อยอยู่นะ แตกนอกก็มาเรื่อยอยู่นะ เฮ้ย เอา free game ไม่ต้องมีก็ได้ถ้าเกิดจะไหลแบบนี้พี่โอ้โหมาเนี่ย724 บาทเอาเรื่องแล้วอ่ะ เอาเรื่องนี่ไง15 บาทมา300มา15 บาทได้อยู่ได้อยู่ ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่นะ500 กว่าบาทนะ เฮ้ย bet ยี่อยู่ไหน bet ยี่อยู่ไหนไหลอย่างนี้ต้องไปต่อฮะ ไหลอย่างนี้ ต้องไปต่อเฮ้ย free game ข้อ bet 30เอ้ย bet 20ไอ้บ้า พูดผิดพูดถูกไปหมดแล้วจังหวะนี้ bet 10มาก็มาถึงครับก็มาเลยครับ ก็กดมากดมากดมาครั้งที่1โอเคยังไม่เยอะกดมาครั้งที่2ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ มีไหมมีไหม ไม่โอ้ย รอทีเดียวรู้เรื่องดีกว่า รอทีเดียวรู้เรื่องดีกว่า แบบทีเดียวรู้เรื่องไปเลยได้ปะ โอเคยังไม่แย่ยังไม่แย่เท่าไหร่ ชึบเอ้ย โอเค โอเค free game มาต่อไหม ปึ๊บไม่ใช่ free game ไหลต่อสิไหลต่อคูณ10ปึ๊บเอ้ย4,800ไอ้บ้า4,800ใช่ไหมเมื่อกี้ตาไม่ได้บอดใช่ไหมกู เฮ้ย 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 เอ้า ไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเมื่อกี้ โอ้โห คุ้มดิครับจังหวะนี้ มันจะมีอะไรมาคุ้มได้ขนาดนี้อีก โอ้โหคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มไปแล้วจังหวะนี้ เอาเรื่องจังหวะ โอ้ย5,800โอเค นี่ก็แหลมฮะพูดได้คำเดียวว่าแหลม ไหนดูสิมาอีกสิ มาอีกสิ ยังยังยัง ยังยัง ยังโอเค มันต่อได้นะ ยังไม่ได้ ไปดิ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  ไปดิ มันต้องมาสิ มาเลย ไปอีกนิดไปอีกนิด ไม่ได้โอเค 1,300ทำเป็นเล่นไปเยอะนะเนี่ย เยอะนะเนี่ย ไม่ต้องไปต่อแล้วแตกขนาดนี้นะ จะไปต่อทำไมล่ะแตกขนาดนี้โอเคครับโอ้โหเอาเรื่องแล้วว่ะ ไป เจอกันเจอกันเจอกันคลิปหน้าไปเลยแยกย้ายแยกย้าย